โอ้โหนี่กดเหลืองล้วนๆ นี่ครับผม กดตัวนี้ เอ้า โอ้ติดปากนิดเดียวสวิงก็น้อยเขา เปียกหมด เปียกหมด โอ้ไก่ไงครับ นี่ครับ กดไซโลกว่าเม็ดแล้ว สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมหรือ FC นายพรานใหญ่ครับผม วันนี้พามายามเบ็ดราวนะครับเหยื่อลูกปลายี่สกนะพี่น้อง นี่นะครับ ลูกปลายี่สกนะครับไซนี่ ผมยามขามฟากมาแล้วเมื่อกี้ขามฟากนี่มาบริไทยนะครับลมมันแห้งโพด ได้มา2แต้มนะครับนี่แต้มแรก ปลาแดงใส่งามๆเลยพี่น้อง แล้วก็กดเหลืองครับผม ใส่6 7 7ขีด8ขีดนะ ตัวหนึ่ง ลมแรงครับน้ำก็แรงได้บริไทย <laughs> มันขามฟากนะลมมันพัดแห้งโพดเอาเรือบ่ไหวนะ ไปนี่เป็นคลิปแรกครับปี2568พี่น้อง พามายามกัน ไปครับผมสิมานบ่ วันนี้นะครับไป เบ็ดที่ผมใส่ไว้ทั้งหมดประมาณ500ตัวนะครับ เบ็ด500มาเมื่อวานท่านี้น้ำบอดีพี่น้องน้ำคนๆเป็นฟองฟัดเลย บ่รู้ปลาจะอยู่บ่นะ ไป อันนี้เลาะฟังครับเมื่อกี้ขามฟากมาแล้ว ขามฟากไว้2จุด เบ็ดที่ผมใส่นี่ทวง หนาดินเลยเด้อครับเด้อ ใส่หินทวงถึงหนาดินเลย มันมีกลางน้ำนะครับ เนี่ยใส่ขี้ปูนทวงไว้หนาดินเลย รู้สึกว่าขี้ปูนจะหนักเรือ วัน มีกินครับพี่น้องมีกินครับ หลังจากที่ปิดกล้องเมื่อกี้ ปรากฏครับปรากฏใส่งามเลย กดใส่งามพี่น้องโอ้ย นี่ครับ กดใส่โลกกลัวพี่น้อง สูงงามๆเลยจากนิ้วตาครับ กดยางสวยครับ กดใส่งามๆ มีตรงไหนวะ นี่เอาถังมาใส่ลูกปลานะโมเกะกะเรือ <laughs> เต็มเรือเลย ไปต่อครับพี่น้องแจ้งแล้วเมื่อกี้ยามาจากพูนมาพี่ <laughs> มัน300 เมตร400 เมตรบ่ถูกจักตัวเลยมาถึงปลาแดงมันอีก เมื่อกี้ตัวหนึ่งครับตัวนี้ไม่ดึงนะพี่น้องนี่ ไม่ดึงไม่ดึงจักปลายัง โอ้มีพัดลาว ยามาเมื่อกี้โอ้โหยาวรีบเลย มีจักตัว ไอ้โทรมาจะเสาเสีย โอ้เบ็ดขาด ขาดไปแล้วพี่น้อง ตึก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 เมื่อกี้นี่ ดึงตึกตึกเมื่อกี้เบ็ดขาดไปแล้ว โอ้ขาดยังวะ ขาดไปแล้วเมื่อกี้ โอ้ดึงแห้งอยู่เมื่อกี้พี่น้องขาดไปเลย ปลาได้ โอ้กด ครับผม กดแต้มที่3กดตัวที่3เช้านี้ มันมีปลาอื่นเลย ใส่6-7 ขีดครับตัวที่3หลังนึงเมื่อกี้ขาดไปแล้วดึงตึกตึกตึกดึงมือมาหัน ไปสุดเล่าแล้วพี่น้องเราเอาที่3เลย เราที่2มีดึงอีกครับ มีดึงมีดึงอีกมีดึงอีก มีดึงอีกใส่งามครับตัวนี้โอ้โอ้โอ้ โอ้สองตัวติดเลยพี่น้อง ดึงอีกดึงอีก ปรากฏอีกบ่ ปรากฏอีกไหม โอ้โอ้โอ้ปลาอะไรเอ่ย โอ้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 ใส่งามใส่งามใส่งาม เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวใส่โล่เลยครับ ไปดูกัน โอ้ยกดอีกแล้วกดอีกแล้วกดอีกแล้ว กดอีกแล้ว โอ้โหนี่กดเหลืองล้วนๆ นี่ครับผม กดตัวที่4ไซโลไหมครับ นี่ หลังจากเมื่อกี้เบ็ดขาดไปแล้วโอ้นี่ก็เกือบรุดแล้ว มีไหมทีนี้ หมดแล้ว โอ้โหโอ้ แล้วนี่เดี๋ยว3ตัวครับ ปลาแดง2นี่ปลาแดงตัวนึงปลากด2ครับ ไว้เลย แล้วนี่วัวยากครับ2เขียน ประมาณ50หลัง มันเล่านี่ครับสั้นๆ40หลังนี่แกมนึงเลยพี่น้อง ปลาแดงงามๆเลย สีสวยๆครับ นี่ครับ ปลาแดงใส่งามๆเลยพี่น้อง ใส่2ขีดครับ ตัวที่สวย หลังสุดท้ายพอดี โอ้เกือบรุดแล้ว ใส่งามๆเลยครับ2ขีด3ขีด ตัวที่สวยเด็ดครับหลังสุดท้ายพอดีเลย ผมตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตัวนี้ไก่ใหญ่ครับ เบ็ดติดต่อกำลังควงออกเมื่อกี้ กำลังควงเอาเบ็ดครับ ฟังอย่างนี้เลย สวิงเสียมาใหม่ด้วยลืมสวิงอยู่บ้าน เสื้อสวิงหน่อยด้วย ติดปากด้วยนิดเดียว โอ้ โหติดปากนิดเดียวสวิงก็น้อยด้วยนะ เข้าแล้วเนี่ย เอา เปียกหมด เปียกหมด โอ้ไก่ไงครับ ไก่ไงพี่น้องโอ้ หมดครับ ผมจะใส่หางเนาะ นี่ครับ เต็มสวิงเลย นุ่น จะรุดปากเลยครับอีกนิดเดียว โอ้ แล้วจะหลุดแล้ว จะหลุดแล้วเอาใส่ของด้วยปะ ตัวนี้เดียวจะหลุดแล้ว โอ้ เบ็ดมันติดต่อครับ เอาไปใต้ท้องเรือ เอาไป มีกินอยู่ข้างใต้อีกตัวหนึ่งครับลากเขาไปไต่กระช่างเขา เมื่อกี้พยายามไต่มาโอ้ต้องไกลพี่น้อง <laughs> ว่ามีตัวเลยนี่อีกนี่ครับตั้งหลายแล้ว พยายามไต่มา200 กว่าตัวนะ โอ้ได้จักตัวเลย เบ็ดพันในโต๊ะ ตัวนี้ใส่ง่ามครับดึงเอาไปไต่กระช่างครับผม ล่อเบ็ดเข้าไปไต่กระช่างครับ ปรากฏอีกแล้วครับ เราเบ็ดเข้าไปไต่กระช่างเลย นี่ครับ กดไซโลกว่าไม่แล้ว นี่พี่น้องอีกตัวหนึ่งครับ กินหลายลังอยู่กินบ่ได้ครับเงียมใหญ่โพดมันนี่ เบ็ดเงียใหญ่มากจักปลายังกินเบ็ด เอาบ่ได้เลย โอเค ไป อย่ามาจะพูดทางเทิงผลไกล ทางใต้อีก นะครับตอนนี้ประมาณเกือบ5 โมงเช้าพี่น้องเก็บสายมากเลยมันนี่ลมมันแรงครับเบ็ดพันติดต่อนะครับมาเบิ่งผลงานร่วมครับผม นี่ครับไอ้กายใหญ่ตัวประมาณ5 โลครับ ปรากฏ3 ตัวเนี่ยไซส์ละโลกว่านะครับ โล2โล3ครับผม ปรากฏไซส์7-8 ขีดนะครับ แต่ตัวนี้น้อย แต่ปลาแดงมา4 ตัวครับผม นี่ปลามีราคา ได้มา4 ตัว
เลยนะไม้ปลาเทโพสองตัว
แต่ว่า ปลาม้าไม่เจอครับวันนี้ ได้ลูกเหยื่อมาตัวใหญ่โพดปลาแดงกินบ่ค่อยได้นะครับ <laughs> นะ มันอยู่ครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมที่ติดตามรับชมนะครับไปเจอกันคลิปหน้ากับนายพรานใหญ่นะครับ ไปเลยครับผมสวัสดีครับ